ไปแล้วครับ
รุ่นนี้น่าจะประมาณ 60 คนนะครับ
เสือหมอบ A4 รุ่น 44 นะครับ
จักรยานที่มาอยู่ในงานเรานี้
ไปแล้ว
รวมๆหลายสิบล้าน
ต่อไปเป็น A5
นี่โดยเฉพาะโอ้โหนี่สปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะครับพี่เทพนะครับเจ้าของร้านผลเจริญการเกษตรแต่นี่ลูกน้องนะเจ้าแก่เท่าแก่ใหญ่อยู่ตรงโน้น
A5 อ่ะรุ่นของเรา รุ่นของสตองวิน นะครับ A4 เมื่อสักครู่ จันบัต ปล่อยตัวไปแล้วนะครับ
อันนี้ลูกน้องเจ๊หมวยนะครับก็ขอบคุณพี่เทพแล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่าปีที่แล้วได้ขึ้นที่หนึ่งเลยแต่ปีนี้น่าจะถูกจับตาแล้ว
บรรยากาศ หน้า จุดปล่อยตัว 90 กิโลเมตร
แล้วก็ มีอีกคนหนึ่งที่โอ้โหอันนั้นแชมป์ประจำสนามของผมหลายๆสนามเลย
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ต้องวินต้องวิน ไม่ใช่ผมนะต้องวิน นะครับโอ้โหรุ่นนี้เยอะเลย
ยังไม่ประกาศชื่อเดี๋ยวประกาศบนเวที
ร่วม 50 ลำนะครับ
ซ้อมกับเก่งอักษานี่เป็นเรื่องปกติไปแล้วตอนนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นยังไม่เข้าวัยทองนะครับแต่ว่ามีเงินมีทองเยอะรุ่น50 54นะครับนักกีฬาประมาณเกิน40คนนะครับนักกีฬาเกิน40คน